สวัสดีครับ ผมภูริต ไทยทองสุขครับ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มารับถ้วยแชมป์ประจำปีกันนะครับ ของ Vios One Make Race ก็ ตั้งแต่ที่ชนะมาในปี 2020 ก็ยังไม่ได้ไปรับถ้วยกันเลยนะครับ รายการ Vios One Make Race คืออะไรนะครับ ก็คือ การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในรูปแบบ One Make Race นะครับ ซึ่งการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race แปลว่าการแข่งขันที่ใช้รถเหมือนกัน เครื่องเหมือนกัน เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน ยางเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ที่คนขับครับผม การที่จะได้แชมป์ประจำปีในรายการ Vios One Make Race เราก็ต้องเก็บสะสมคะแนน 5 สนาม ต้องเก็บสะสมคะแนนให้ได้ มากที่สุด ซึ่งผมได้คะแนนรวมสูงสุด ผมก็เลยได้เป็นแชมป์ประจำปี ในรายการ Vios One Make Race ปี 2020 โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทั้งหมด 5 สนามผลการแข่งขันของผมเป็นยังไงบ้าง สนามที่ 1 ภูเก็ต ผมก็ได้ ประสบอุบัติเหตุ ก็เลย ไม่จบคะแนน0คะแนน แต่พอมาสนาม 2 ที่บุรีรัมย์ International Circuit Qualify อันดับ 1 แล้วก็จบที่ 1 ครับผม แล้วมาสนาม 3 ที่บุรีรัมย์ใหม่ Qualify Pole Position อันดับ 1 แต่เจอรถหมุน ผมก็เลยต้องหักหลบลงกรวดทรายไป ก็ ทำให้ผมไม่จบการแข่งขัน แล้วเรามาสนาม 4 ที่บุรีรัมย์ International Circuit ซึ่งครั้งนี้ผมก็ Qualify เป็นอันดับ 2 แต่ว่าจบอันดับ 1 ก็คว้าแชมป์ในสนามที่ 4 จึงทำให้คะแนนสะสมผมขึ้นไปอันดับ 1 แล้วมาสนาม 5 ที่เชียงใหม่สนามสุดท้าย ผมก็ได้ qualify เป็นอันดับ 1 แล้วก็คว้าแชมป์ในการแข่งขันสนามที่ 5 รวมไปถึงแชมป์ประจำปี 2020 ด้วยครับผม ว้าว เราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศใน ceremony รับถ้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับ
So tell me why you want me when I ain't nothing like your usual. I don't prance around, I don't fuss and pout, and I don't play the more delusional.